สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดก่อนเลยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ได้กำหนดว่า นักเรียนจะต้องเข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนตัวชี้วัดค่ะกำหนดว่านักเรียนจะต้องอ่านเขียนร้องโน้ตไทย และโน้ตสากลที่มีเครื่องหมายแปลงเสียงได้นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะครูจะสอนให้นักเรียนเนี่ยสามารถอ่านเขียนร้องโน้ตไทยได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนเลยค่ะ ว่าหนึ่งบรรทัดเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด แปด ห้องเสียงนะคะ โดยหนึ่งห้องเสียงค่ะ จะมีสี่ตัวโน้ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับจังหวะนะคะ พร้อมๆกันพร้อมกับ Krooyui เลยนะคะ โดย Krooyui จะตีกลับนะคะ หรือว่าเคาะจังหวะที่เป็นจังหวะสามัญหรือจังหวะตกนะคะ หรือว่าจังหวะภายในที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วในเรื่ององค์ประกอบของดนตรีนะคะ ให้ตรงกับจังหวะที่สี่ของทุกห้องเสียงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ครบแปดห้องแล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการออกเสียงตัวโน้ตค่ะ โดยที่เราจะมีสัญลักษณ์แทนเสียงตัวโน้ตดังนี้นะคะ โน้ตเสียงโดต่ำนะคะ จะตรงกับดอเด็กแล้วก็มีจุดอยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะ ส่วนเสียงเรนะคะ จะตรงกับรอเรือค่ะ เสียงมีจะใช้แทนด้วยมอม้านะคะ เสียงฟาแทนด้วยฟอฟันค่ะ เสียงซอนแทนด้วยซอโซ่นะคะ แล้วก็เสียงลานะคะ ก็จะแทนด้วยลอลิงค่ะ เสียงทีแทนด้วยทอทหาร เสียงโดสูงค่ะ ก็คือดอเด็กและมีจุดอยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาฝึกออกเสียงตัวโน้ตทีละเสียงพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนักเรียนออกเสียงตาม Krooyui เลยค่ะ โด โด เร เร มี มี ฟา ฟา ซอน ซอน ลา ลา ที ที โด โด ทีนี้เราลองมาไล่เสียงพร้อมกันนะคะ โด เร มี โด เร มี จำเสียงมีได้หรือยังคะ มี โด เร มี ฟา ซอน ซอน เด็กๆจะต้องจำเสียงตัวโน้ตให้ได้นะคะ เพื่อที่เวลาเราไปอ่านเพลงนะคะ หรือว่าอ่านโน้ตเพลงใดๆเนี่ย เราก็จะได้ออกเสียงตัวโน้ตได้ถูกต้องค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ซอน ฟา มี เร โด โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด โด มี ซอน โด ต่อไปค่ะ จะเป็นแบบฝึกการออกเสียงตัวโน้ตนะคะ ในตารางบันทึกโน้ตนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะครูจะตีกลับให้ตรงกับโน้ตตัวที่สี่ของทุกห้องเสียงนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกแรกนะคะ แบบฝึกแรกจะมีโน้ตอยู่ตัวเดียวนะคะ ซึ่งตรงกับตัวที่สี่นะคะ โน้ตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องอ่านนะคะ ซึ่งโน้ตตัวที่สี่เนี่ยจะตรงกับจังหวะตบหรือจังหวะสามัญของทุกห้องเสียงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกแบบฝึกที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ <coughs> โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด อีกครั้งหนึ่งนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ต่อไปค่ะจะเป็นแบบฝึกที่สองนะคะ ก็จะมีโน้ตนะคะตัวที่สองกับโน้ตตัวที่สี่ โดยที่โน้ตตัวที่สี่จะตรงกับจังหวะสามัญของทุกห้องเสียงแบบนี้ค่ะ ออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ โด โด เร เร มี มี ฟา ฟา ซอน ซอน ลา ลา ที ที โด โด อีกครั้งหนึ่งนะคะ โด โด เร เร มี มี ฟา ฟา ซอน ซอน ลา ลา ที ที โด โด ต่อไปจะเป็นแบบฝึกที่สามค่ะ จะมีโน้ตตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะคะ โดยจะเว้นโน้ตตัวที่หนึ่งไว้นะคะ แล้วเราก็จะอ่านออกเสียงตัวโน้ตให้ตรงกับโน้ตตัวที่สี่ของทุกห้องเสียงค่ะ พร้อมกันนะคะเด็กๆ โดเรโด เรมีเล มีฟามีฟาซอนฟาซอนลาซอนลาทีลาทีโดทีโดเรโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดเรโด เรมีเล มีฟามีฟาซอนฟาซอนลาซอนลาทีลาทีโดทีโดเรโด ต่อไปจะเป็นแบบฝึกที่สี่ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามีโน้ตครบเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านโน้ตนะคะในอัตราจังหวะที่เท่าๆกันเลยนะคะ ไม่มีการเว้นจังหวะเลยนะคะ โดยโน้ตตัวที่สี่จะตรงกับจังหวะสามัญของทุกห้องเสียงนะคะ แบบนี้ค่ะ พร้อมกันนะคะ โดโดเรโดเรเรมีเรมีมีฟามีฟาฟาซอนฟาซอนซอนลาซอนลาลาทีลาทีทีโดทีโดโดเรโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดโดเรโดเรเรมีเรมีมีฟามีฟาฟาซอนฟาซอนซอนลาซอนลาลาทีลาทีทีโดทีโดโดเรโด ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการฝึกอ่านโน้ตเพลงศิลามณีนะคะ ซึ่งเพลงศิลามณีเนี่ยจะเป็นเพลงที่ครูยุ้ยจะใช้ประเมินผลนะคะ ในแผนการจัดการเรียนรู้นี้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโน้ตเพลงศิลามณีนะคะ ซึ่งมีแค่สองบรรทัดนะคะ เป็นโน้ตในอัตราจังหวะสองชั้น หรืออัตราจังหวะปานกลาง เออ ปานกลางนั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูเลยนะคะ โน้ตตัวที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ห้องที่หนึ่ง ห้องเสียงที่หนึ่งเนี่ย ไม่ปรากฏตัวโน้ตเลยนะคะ แต่ยังมีจังหวะสามัญของทุกห้องเสียงอยู่เลยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง <coughs> ขอจังหวะ <coughs> ขอจังหวะสามัญด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ในห้องที่สองนะคะ ก็จะมีเสียงมีกับเสียงลา เด็กๆจำเสียงตัวโน้ตได้หรือยังเอ่ยนะคะ อ่ะ ถ้าจำได้แล้วนะคะ ลองออกเสียงมีกับเสียงลาพร้อมครูยุ้ยเลยค่ะ มีลา โดยโน้ตตัวลาจะตรงกับจังหวะสามัญค่ะ มีลา แบบนี้นะคะ เด็กๆออกเสียงห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองพร้อมครูยุ้ยค่ะ มีลา ต่อไปค่ะ ในห้องที่สามก็ไม่ปรากฏตัวโน้ตนะคะ ก็จะมีแต่จังหวะค่ะ ต่อไปโน้ตห้องที่สี่นะคะ ก็จะออกเสียงเป็นซอนกะลาค่ะ เด็กๆออกเสียงซอนลาพร้อมครูยุ้ยนะคะ โดยโน้ตตัวลาจะตรงกับจังหวะสามัญนั่นเองค่ะ ซอนลา ลองออกเสียงตั้งแต่ห้องที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆ มีลา ซอลลา เราจะเคาะจังหวะห้องที่หนึ่งก่อนนะคะ มีลา ซอลลา ห้องต่อไปก็มีแต่จังหวะค่ะ มีลาโดลาซอนมีเลมี เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า Krooyui จะเคาะจังหวะนะคะ ตรงกับจังหวะที่เอ่อโน้ตตัวที่สี่ของทุกห้องเสียงเลยนะคะ อ่าลองดูนะ เดี๋ยวจะตีกลับให้ดูด้วยนะคะ มีลา ซอลลา มีลาโดลาซอนมีเลมี ต่อเลย มีลา มีซอน มีเล ซอลลาทีเลทีลาซอน มีซอลลา ใช้หลักการเดิมทั้งเพลงเลยนะคะ เดี๋ยว Krooyui จะออกเสียงตัวโน้ตนะคะ อ่านออกเสียงตัวโน้ตในบทเพลงศิลามณีให้ฟังสองรอบค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ มีลา ซอลลา มีลาโดลาซอนมีเลมี มีลา มีซอน มีเล ซอลลาทีเลทีลาซอน มีซอลลา อีกครั้งหนึ่งค่ะ มีลา ซอลลา มีลาโดลาซอนมีเลมี มีลา มีซอน มีเล ซอลลาทีเลทีลาซอน มีซอลลา แบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเด็กๆฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ มาสอบนะคะ เพราะว่าเพลงศิลามณีเนี่ยจะเป็นบทเพลงที่ใช้ประเมินผลนะคะในแผนการจัดการเรียนรู้นี้เลยนะคะ เรามาดูนะคะ ภาระงานนะคะ ภาระงานกำหนดว่าให้นักเรียนสอบอ่านโน้ตเพลงศิลามณีสองชั้นนะคะ โดยมีเกณฑ์การวัดและประเมินผลนะคะ ก็คือ Krooyui จะดูจากการอ่านออกเสียงตัวโน้ตได้ถูกต้องนะคะอ่าแล้วก็ความชัดเจนของเสียงนะคะ ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ถูกต้องตรงตามจังหวะและทำนองนะคะ แล้วก็มีความไพเราะกลมกลืนของเสียงนะคะ ถ้านักเรียนสามารถฝึกได้แล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบกับ Krooyui ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทยนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ